อ้าวเคสนี้คือเคสฉันภูมิใจของฉันใช่ไหมคะ <laughs> คนไข้คนไข้มาจัดฟันด้วยที่ว่าแบบเรามีความรู้สึกว่าจริงๆฟันคนไข้ไม่ซ้อนนะแต่ว่าเวลายิ้มเนี่ย ยังสวยได้อีกแล้วก็มีปัญหาที่ฟันล่างด้วยมีห่างนิดหน่อยนะคะเคสนี้หมอ plan ว่าหมอถอนฟันเฉพาะฟันบน สองซี่ ข้างหลังเขี้ยวตรงนี้แล้วก็เลื่อนปรับรูปหน้าให้รอยยิ้มสวยขึ้น คำว่าปรับรูปหน้าของหมอเนี่ยก็คือปรับมุมริมฝีปากบนตรงใต้ฐานจมูกตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดมันเป็นมุมฉากมากขึ้นน่ะหมอจะใช้คำว่าเราจะดูจิ้มลิ้มขึ้น ถอนฟันบนแค่สองซี่นะคะข้างบนนี้นะแล้วก็ปรับความโค้งปรับรูปหน้า ปรับรอยยิ้มใหม่ตอนนี้คนไข้ของหมอเสร็จแล้วสวยงามขออวด วันนี้ขออวดค่ะ
สวัสดีค่ะหยุดยิ้มให้ได้แล้วคุณหมอเสกให้ค่ะ
เย้ ใช่เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ชอบมากก็มันเหมือนมันยิ้มมาจาก inner เนาะแล้วก็แบบว่าทุก
ยิ้มมาจากยิ้มมาจากข้างใน
ใช่ จากข้างใน
อ
ชอบชอบมากแล้วก็เวลาที่แบบคนจะถามว่าได้ทำอะไรมาเหมือนแบบเหมือนทำอะไรมาสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ืม กินน้ำเยอะบอกเขากินน้ำเยอะ
แต่มั่นใจมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบว่ายิ้มสวยขึ้นเยอะเลย
อืมปื
ขอบคุณคุณหมอ้โอนใช่ปลื้ม
ม โอ้ ย love you love you love you โอเคขอบคุณนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ